ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงนี้ไม่มีสิทธิ์เลือก ผลวันที่ 27 เมษายนต้องรวย ไม่รวยไม่ได้ ครับไม่รวยจะลำบาก โชคชะตาบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตานี้ต้องตั้งมั่นเอาจริงเอาจังอย่าล้อเล่นกับชีวิต นะผมตกตำแหน่ง10ถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ตรงนี้จะต้องสุขสมสมหวังดังใจหมายการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นการส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด The World บังเกิดขึ้นแสงสว่างมนจันทราการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนการส่งมอบถ้วยทองท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผัน ตกตำแหน่ง10เหรียญครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขจะมีโชคมีลาภมีแก้วแหวนเงินทองเม็ดนิลจินดาเพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์เลือกต้องรวยเดี๋ยวนี้ท่านต้องทำ นะผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา อัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูเหี้ยนเตียน ด้วยบุญกุศลวาสนาการปกปิดซ่อนเร้นการแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาของนี้จะรับทรัพย์โดยโชค จังหวะดีๆจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ลงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีเกณฑ์ชะตาต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข พระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาคิดพินิจไตร่ตรอง ครับผมท่านควรที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดดาบสองไขว้คิดพินิจถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ เรา The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้มองแบบแผนการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงแม้ปัญหาต่างๆของท่านจะตกตำแหน่ง2เหรียญ ท่านอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาท่านก็ต้องมุ่งมั่นไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นัก แล้ว The Fool บังเกิดขึ้นการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาก็ต้องเห็นเป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปใส่ใจนะครับอย่าไปคิดเยอะนะผมว่าฉันจะต้องเป็นคนที่แบบเจอคนที่จะต้องจริงใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ นะผมถ้าเป็นไปได้ท่านต้องไปบนสวรรค์นะผมเจอแต่เทวดาชั้นฟ้า นะผมแต่ว่านี่โลกมนุษย์นะครับ ไม่ว่าสิงสาราสัตว์ก็เกิดโลกมนุษย์หมดครับนะครับหลวงพ่อท่านยังบอกเลยนะผมว่าเกิดมาจากนรกภูมิก็เยอะ นะเพราะฉะนั้นจึงต่างๆท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ในแดนบุญของสนวาสนาดวงนี้ตกตำแหน่งแดนบุญ The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคจะเกิดความคล่องตัวสุขสมสมหวังดังใจหมาย แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดามีดปักตรงกลางใจ ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา นะผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคจะลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่น มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย นะผมฟ้าผ่า The Tower ไปยังนะผมเพราะฉะนั้นดวงนี้ระวังทะเลาะวิวาทดวงไม่มีสิทธิ์เลือกแต่ทำยังไงครับรวยยังไงครับรีบรวยรีบเฮงรีบปังรีบประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ มากมาย เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านการงานการเงิน และความสัมพันธ์มาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ในแต่ละด้าน ด้านการงาน ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อการงานของชาวราศีเมถุน คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจ และความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นโอกาสอันดีที่จะได้แสดงศักยภาพของตนเองให้ผู้อื่นได้เห็น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรืองานที่ท้าทายความสามารถแม้อาจจะรู้สึกกดดันบ้างแต่นี่คือโอกาสทองที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง ให้คุณทุ่มเทและใส่ใจในรายละเอียดของงานผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นที่น่าประทับใจและสร้างชื่อเสียง ให้กับคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการส่งใบสมัครหรือสัมภาษณ์งานดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะช่วยเสริมในด้านการสื่อสารและการแสดงออกทำให้คุณสามารถนำเสนอตัวเองได้อย่างโดดเด่น และน่าสนใจอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการพูดจาและอย่าอวดอ้างเกินจริง เพราะอาจส่งผลเสียในภายหลังได้ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทาย ในที่ทำงาน อาจมีความขัดแย้งหรือการแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานแต่ไม่ต้องกังวลมากนักเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นให้คุณพัฒนาตนเอง และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆให้พยายามรักษาสมดุลระหว่างการทำงานเป็นทีม และการแสดงความสามารถส่วนตัว ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนระยะยาว ในอาชีพการงานคุณอาจจะได้รับข้อเสนอหรือโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจให้พิจารณาอย่างรอบคอบและอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบการปรึกษากับผู้มีประสบการณ์หรือที่ปรึกษาอาชีพอาจช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดาวเสาร์จะส่งอิทธิพลต่อด้านการเงินของชาวราศีเมถุน ทำให้คุณมีความรอบคอบ และระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนและจัดระเบียบการเงินของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด หรือต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่ อย่าตกใจหรือหวั่นไหวให้มองว่านี่เป็นโอกาสในการเรียนรู้การบริหารจัดการเงินที่ดีขึ้นพยายามมองหาวิธีประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและอาจพิจารณาหารายได้เสริมจากงานพิเศษ หรือการลงทุนที่มั่นคง กลางเดือนเป็นต้นไปสถานการณ์การเงินจะเริ่มดีขึ้นคุณอาจจะได้รับโบนัส หรือผลตอบแทน จากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ ให้เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินออมหรือเงินสำรองฉุกเฉิน ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนให้เปิดใจรับฟังและพิจารณาอย่างรอบคอบการลงทุนในการศึกษาหรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ อาจเป็นทางเลือกที่ดีในระยะยาว สำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้เป็นโอกาสดีในการวางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบพยายามหาวิธีลดดอกเบี้ยหรือต่อรองเงื่อนไข การชำระหนี้ให้เป็นประโยชน์กับคุณมากขึ้นความอดทน และวินัยทางการเงินจะช่วยให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้ถือเป็นเดือนแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีเมถุนดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคโชจะส่งอิทธิพลดีต่อคุณทำให้มีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดคิด ในด้านการงานคุณอาจจะได้รับข้อเสนองานใหม่ ที่น่าสนใจหรือได้รับโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งให้เปิดใจรับโอกาสเหล่านี้และอย่ากลัวที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองบางครั้งการเปลี่ยนแปลงอาจนำมาซึ่งความก้าวหน้าที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจมีโอกาสในการขยายกิจการหรือร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจรายใหม่ ให้พิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบและอย่าลืมปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ในด้านการศึกษาเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณอาจจะได้รับโอกาสในการเข้าร่วมอบรมหรือสัมมนาที่จะช่วยพัฒนาทักษะของคุณไม่ว่าจะเป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับงานโดยตรงหรือทักษะเสริมอื่นๆ การลงทุนในการพัฒนาตนเองจะส่งผลดีในระยะยาว นอกจากนี้คุณอาจจะได้พบกับคนใหม่คนใหม่ ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณอาจเป็นเพื่อนใหม่ ที่ปรึกษาหรือแม้แต่คู่ครองในอนาคตให้เปิดใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพราะเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณในอนาคต อย่างไรก็ตามในขณะที่รับโอกาสใหม่ๆ ให้ระมัดระวังและไม่ประมาท โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุน หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและอย่าหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อที่ดูดีเกินจริงการตัดสินใจด้วยสติและเหตุผลจะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากโอกาสที่เข้ามา ด้านความรัก สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันดาวศุกร์จะส่งอิทธิพลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณทำให้เกิดความเข้าใจและความใกล้ชิดมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่ของคุณอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างอาจเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันหรือความเห็นที่ไม่ตรงกันในบางเรื่องอย่าเพิ่งท้อใจหรือหงุดหงิดให้มองว่านี่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้นพยายามสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย และพยายามหาทางออกร่วมกัน